สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคน สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีของวันพฤหัสนะจ๊ะ มา มาจัดอีกข้างๆมันชี้แจงใช่ไหม แล้วก็ชี้แจงนะ การที่มึงไปเอาคอมเมนต์นะ ที่เขาเข้าไปเม้นต์มึงอะอีคกนะ มึงคิดว่าไอ้คอมเมนต์ไม่ว่าเขาจะเอา เออไม่ว่าเขาจะสร้างมากี่อาทิตย์ก็แล้วแต่ มึง มึงเท่ากับมึงเอาคอมเมนต์เขามาหาแดกนะ เอาคอมเมนต์ที่เขามาตอบ เอาคอมเมนต์ที่เขาพูดและแนะนำ อันนั้นนะคือเขาแนะนำและเขาก็บอกมึง แต่มึงรับ มึงรับไม่ได้ไง มึงรับคอมเมนต์ที่เขาพูด เอ่อ ที่เขาพิมพ์มาน่ะ มึงรับไม่ได้ ไอ้ที่เขาพูดอะถูกหมดเลยนะ ไอ้ที่พูดอะ ที่เขา ที่เขาบอกมึงอะถูกหมดเลย แล้วมึงพูดว่ามึงไม่เคยไปด่าใครก่อน กูถามจริง มึงไม่เคยด่าใครก่อน มึงด่าแม้กระทั่งคนเข้าไปบอกมึง แนะนำมึงนะ นะ แล้วมึงก็ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา มึงบอกว่า เอฟ ซี ไม่เคย มึงไม่เคยรู้จักใครเลย แล้วทำไมมาด่าลูกมึง มึงใช้คำว่าด่าอะ มึงใช้คำว่าด่า ใครด่าลูกมึง เขาแนะนำ ในเมื่อมึงสองตัวไม่กระเตื้อง เขาก็ต้องเอาลูกมึงมาพูด เพื่อให้มึงกระเตื้อง ให้มึงใช้ความคิดว่าเออมันจริงไหม ฮะ อีควาย อีโง่ นะ มึงอย่าแถ ฮะ มึงบอกว่าไอ้คลิปที่มึงลบไปอ่ะ มันเป็นสิ่งไม่ดี เลยลบ เป็นสิ่งไม่ดีหรือมึงติดเหลือง ฮะ อีควาย คลิปมึงติดเหลือง มึงด่า มึงบอกว่าไง มึงบอกว่าไอ้การที่มึงออกมาเกี้ยวกาดและด่ากราดเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่าคนมาด่ามึง มึงเลยต้องด่ากราด อีส้นตีน บางเขาไม่ได้ด่ามึงเลย บางทีมึงเปิดไลฟ์สด มึง มึงเปิดไลฟ์สด มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาอ่ะ อี อืม นะ มึงอย่าแถ อีลูกทรพี อีคนบาป นะ มึงอย่าแถ แม้กระทั่งแม่มึง มึงยังด่าเลย นับภาษาอะไรกับ เอฟ ซี ฮะ ในเมื่อมึงหาแดกอย่างเนี้ย มึงไม่จำเป็นจะต้องมารู้จักหรอก มึงเข้าใจไหม ในเมื่อมึงหาแดกทาง YouTube มึงไม่จำเป็นจะต้องมารู้จักทุกคนทั่วโลกนะ ในเมื่อเขาเข้าไปเม้น มึงก็ต้องรับสภาพ มึงต้องยอมให้ได้นะ หาแดกกับคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์เข้าไปมึงก็ได้ ในเมื่อเขาตอบ เขา เขา เขาเข้าไปเม้นมึง เขาเข้าไปดูมึง วิวมึงก็ได้ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เข้าไปมึงก็ได้ ฮะ กับการที่เขาแนะนำหรือบอกมึงเนี่ย มันผิดตรงไหน ฮะ แล้วเขาจะ แล้วเขาจะทำเมลกี่อาทิตย์หรือวันเดียว ซึ่งมันไม่ผิด เพราะว่าเขามีสิทธิ์ เขามีสิทธิ์เข้าไปเม้น YouTube ทุกช่องเขามีสิทธิ์ดูเขาใช้เน็ต อีควายใช้ใช้ความคิดสมัยฮะนะส่วนผัวเป็นไงใครใส่ร้ายป้ายสีฮะไอ้ส้นตีนฮะมึงแหมทำไมด่าข้างนอกมันไม่สะใจใช่ไหมเอ้ยมึงด่าในบ้านไม่สะใจใช่ไหมออกมานั่งด่าในรถโถมีการบอกจบยังไอ้เป๋ถามเมียถามอีข้างๆว่าจบหรือยัง อีนี่ของขึ้นเขาบอกการที่มันพูดนะทุกคนการที่กูเอ่อที่พูดว่ากูมึงอันนั้นมันเป็นอารมณ์ อารมณ์ที่เอ่อโดนว่ามามันเป็นอารมณ์ออกมามันไม่ใช่อารมณ์มันคือเขาเรียกอะไรมันสันดานคนอย่างมึงอะนะ มันมันมันเขาเรียกว่าสันดานออกมาโดยแท้แท้จริงนะมึงบอกว่าไงมาด่าแม่มึงมาด่าน้องมึงน้องมึงเป็นคนบริสุทธิ์แม่มึงเป็นคนบริสุทธิ์มาด่าทำไมอ้าว ทำไมจะด่าไม่ได้ก็มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาทำไมก็ด่าโคตรมึงไม่ได้ฮะอีควายฮะทำไมจะด่าไม่ได้แล้วน้องมึงบริสุทธิ์ตรงไหนน้องมึงแช่งคนอื่นแล้วเอาเยี่ยวราดนั่นคืออะไรบริสุทธิ์ไหมฮะอีควายนะมึงไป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 นั่งมึงดูโคตรพ่อโคตรแม่มึงก่อนฮะดูแม่มึงก่อนนะว่าแม่มึงตอแหลขนาดไหนว่าน้องมึงอะกีน้องในขนาดไหนฮะแช่งคนอื่นเอาเยี่ยวไปราดไปแช่งป่าช้านั่นคืออะไรฮะเวลาน้องมึงทำมึงแหกตาดูไหมฮะอีข้างๆอีตอแหลอีขาเบียดนะมึงอย่ามานั่งชี้แจงลูกมึงเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าฮะลูกเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะอีควายเขาบอกเขาแนะนำมึงก็ไม่รับฟังมึงตอบเขาว่ารอให้ลูกมึงบ้าอันนี้มันสมควรไหมฮะในเมื่อแล้วบางทีมึงแช่งเขาอ่ะขอให้ครอบครัวมึงตายขอให้มันเป็นนู่นเป็นนี่มึงแช่งเขาต่างๆนานาทำไมมึงไม่คิดฮะอีควายเขามีคลิปเก่านะเขามีคลิปเก่ามึงอย่าให้เขาเอาคลิปเขาเอาเอาคลิปมึงออกมาแถเอามาแฉนะมึงนะคลิปมึงอ่ะมันมีเยอะนะที่ชาวอวตารเขาจะเอาออกมานะเขาไม่จบหรอกกูจะบอกให้ในเมื่อมึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขามึงจะมายอมรับ เอ่อยอมรับว่าเออตอนนี้เอ่อค่อยผ่อนแล้วค่อยเบาแล้วมึงต้องเบาสิเพราะอะไรมึงโดนหมายหัวไงมึงโดนสี่หน่วยงานเขาหมายหัวไว้ไง มึงเลยต้องเบามึงเลยต้องผ่อนมึงจะออกมาแถว่าเรื่องนู้นเออพฤติกรรมมึงแบบนี้นะทำไมพฤติกรรมมึงเป็นแบบนั้นนะค่อยยอมมันบอกว่าไงค่อยยอมรับคนที่ค่อยให้โอกาสค่อยค่อยเอ่อคนไม่ให้โอกาสค่อยก็ไม่ค่อยค่อยก็ไม่ยอมรับก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึงนะเพราะมึงสองตัวผัวเมียนะมันเหี้ยสุดๆนะไอ้ผัวก็ไม่ห้ามเมียอีเมียก็ด่าฮะกาดไปหมดฮะมึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขามีใครจะยอมพ่อแม่เขาพิการมึงก็ด่า พ่อแม่เขาพิกงพิการฮะมันสมควรไหมมึงนะด่าแม้กระทั่งลูกผัวผัวเอาลูกลูกเอาผัวเอ่อเอ่อผัวเอาลูกนะ กูไม่เข้าใจว่ามึงลืมึง มึงเอาคลิปเก่ามาแหกตาดูก่อนอีส้นตีนนะว่ามึงเหี้ยขนาดไหนว่ามึงชั่วขนาดไหนมึงแช่งเขาจะต่างนานาฮะอีควายนะการที่เขาออกมาเขาจะเม้นแบบนั้นเขาเม้นแบบนี้มึงมีสิทธิ์ตอบมึงจะทำมึงมึงก็ปรับพฤติกรรมนะไอ้ที่มึงปรับพฤติกรรมเนี่ยทุกวันเนี้ยไม่ใช่ว่ามึงปรับพฤติกรรมเพราะเพราะคอมเมนต์มึงปรับพฤพฤติกรรมโดยการเขามาแนะเอ่อเขามาแนะนำเขามา เขามาหมายหัวมึงเขามาบอกมึงถ้ามึงไม่ทำอีกมึงมีสิทธิ์โดนในประเทศมึงเลยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมโดยการ เขามาบอกนะเขาเข้ามาหามึงนะถ้าเขาไม่เข้ามาหามึงกูว่าสันดานมึงยังมีมาถึงปัจจุบันนี้แน่นอนนะนี่มึงอย่าพูดเลยว่ามึงดีเพราะเพราะอะไร เพราะว่ามึงอะไรนะเพราะลูกมึงหรือเอ่อเอ่อ จะเปลี่ยนนิสัยมึงเปลี่ยนไม่ได้หรอกสันดานสันดานก็คือสันดานอีเหี้ยเข้าใจป่ะสันดานก็คือสันดานให้มึงหลบให้มึงหลีดยังไงสันดานมันก็แปลดออกมาเพราะอะไรไอ้คำว่ามึงกูอ่ะมันติดอยู่ที่ปากมึงเลยอีอีปากหมานะอีปากเท่าลูกเข็มอีขาเบียดนะอีอีอะไรอีอีหัวอีหัวมันนะอีอีร้อยแปดสิบไม่ได้มาตรฐานอีอีไม่ผ่านอย.อีกี่อะไรอีกี่หนองนาอีกี่เน่ามึงอ่ะนะอีควายจะออกมาพูด มึงจะพูดแบบไหนมึงอธิบายแบบไหนก็ไม่มีใครเขาฟังมึงหรอกอีควายนะในเมื่อมึงทำ YouTube หาแดกเขาก็ด่ามึงไปอย่างนี้แหละเข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะอีอีอีขี้เกียจนะอีอีอีรู้ทุกเรื่องแต่ทำไม่ได้สักอย่างนะมึงบอกว่าไงผัวมึงอะดีทุกอย่างไม่เคยด่าใครมีแต่หยอกล้อแค่นั้นเองไม่เคยไปว่าใครไม่เคยไปทำสิ่งไม่ดีเหรอและไอ้ที่ไปแอบดูเขาอาบน้ำนั้นคืออะไรฮะไอ้ที่สีหมาตายคืออะไรไอ้ที่ เอ่อสำสำเลเคเมาหมายถึงว่าเอ่อ ติดยงติดยาหรือว่าค้ายงค้ายาสมัยวัยรุ่นมึงก็พูดเองไม่ใช่เหรอว่าผัวมึงอะก็เคยชั่วมาก่อนฮะแล้วผัวมึงอะคำพูดผัวมึงอะตาละทีอะเป็นไง สาวสวยคนนั้นเออสาวเออน้องเออสาวคนนี้สาเออผู้สาว ชมคนนั้นคนนี้ไอ้เหี้ยมันสมควรไหมฮะไอ้ไอ้ฮะไอ้หน้านอตัดฮะมันสมควรไหมผัวมึงอะฮะผัวมึงอะเหรอไม่เคยว่าใครผัวมึงอะหน้ากี่กูจะบอกให้เลยหน้าส้นตีนนะไอ้โรคจิตผัวมึงอะนะไอ้ปากห้อยนะไอ้หัวลูกชิ้นไอ้หมาสิพ่อสิแม่มึงนะเมียด่าไม่เคยห้ามเมียด่าไม่จะพูดซ้ำพูดแซดพูดเสือกพูดศอกนะเพราะเพราะอย่างนี้นี่ไง มึงสำมึงสำนึกตัวมึงมั่งว่ามึงถ้ามึงดีมึงจะโดนเสียเงินค่าปากหมาไหมฮะผัวถ้าผัวมึงดีผัวมึงดีทุกอย่างผัวมึงห้ามมึงทุกอย่างมึงจะโดนไหมมึงจะโดนเขาตบไหมฮะผัวมึงดีทำไมมันหลบอยู่ที่หลังมึงฮะหลบข้างหลังมึงแล้วดันมึงฮะให้มึงใส่กับเขาอะฮะ ผัวมึงดีขนาดนี้มึงยังมึงยังรักมันอีก ใช่ไงเพราะมึงกลับไปสู่บ้านมึงไม่ได้มึงกลัวอดตายมึงไม่รู้ว่าจะทำมาหาแดกอะไรนะอีขาเบียดนะอีดากกินส่งนะอีอีอีกี่ไม่เคยล้างนะอีโสโครกนะลูกมึงจะลูกมึงจะทำเหี้ยอะไรจะจะเป็นอะไรก็เรื่องช่างแม่มึงนะลูกมึงจะเก่งยังไงจะฉลาดยังไงนะก็เรื่องของมึงไม่ใช่ลูกกูนะอีควาย นะแหมลูกเก่งทุกอย่างพัฒนาการเออ ถึงขั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เออคุณหมอแนะนำมาให้เออของเล่นดีที่สุดก็คือพ่อกับแม่เหรอกูไม่เคยเห็นมึงเล่นกับลูกมึงเลยควายฮะแค่นั่งในรถมึงก็แค่คุยกับลูกมึงแค่นั้นนะพออยู่บ้านนะมึงก็แยกย้ายห้องใครห้องมันลูกมึงก็เล่นถูกเวลาหลังกล้องเหรอมึงบอกว่าลูกมึงไม่ได้เล่นโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวนี้กูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อวันนั้นมึงไปหาไอ้บางอันมึงยังเอาเอาลูกมึงไว้ในรถดีไม่ดีเล่นโทรศัพท์อีกด้วยซ้ำกูไม่เชื่อพวกมึงอ่ะมันตอแหลไม่มีใครก็เชื่อหรอกอีควายฮะให้พูดออกมาชักแม่น้ำทั้งห้าชักแต่สิ่งดีๆใครจะไปทำร้ายมึงฮะให้มึงสักชักแต่สิ่งดีๆมาก็ไม่มีใครเชื่อในสันดานมึงหรอกนะเพราะว่าอะไรสันดานก็คือสันดานมันแก้ไม่ได้ฮะไม่ทั้งแม่มึงทั้งน้องมึงกูจะด่าทำไมเหรอควายฮะไม่ใช่พ่อใช่แม่กูในเมื่อมึงด่าด่าเขาได้ด่าทุกคนได้ว่าเมียฝรั่งได้เขาก็มีสิทธิ์ว่ามึงนะกูบอกแล้วไงกรรมมึงคือการกระทำมึงจะมาร้องขอชีวิตมันไม่ได้นะเพราะว่ามึงบล็อกเขา ทุกคนที่โดนบล็อกเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์พูดนะในเมื่อเขาพูดกลับในตอนนี้ มึงก็ต้องรับให้ได้ตอนที่มึงยังไม่โดน สี่หน่วยงานเข้าไปมึงกูว่านะมึงดีไม่ดีสันดานมึงอะยังไม่เลิกอีกด้วยซ้ำแต่นี่มึงโดนอะไรมึงโดนเขา อบรมตักเตือนไงมึงเลยต้องเปลี่ยนพฤติ พฤติกรรมนะถ้ามึงไม่โดนอบรมตักเตือนนะกูว่ามึงไปยาวกว่านี้นะแต่นี่อะไรออกมาแก้ตัวโดนกระทำโดนใส่ร้ายใส่ร้ายเหี้ยอะไรฮะใส่ร้ายเหี้ยอะไรสิ่งชั่วๆที่มึงทำมาเนี่ยของเก่ามันมีเขาจะดูของเก่าเขาดูคลิปเก่าๆเขาไม่ดูหรอกคลิปใหม่ๆคลิปใหม่ๆคือคลิปที่ตอแหลสร้างภาพเข้าใจป่ะอีควายฮะและไอการที่มึงบอกว่าเอ่อลูกมึงเอ่อ พฤติกรรมเอ่อดีเอ่อของเล่นก็ซื้อให้เสื้อผ้าก็ซื้อให้ก็เรื่องของมึงนะนั่นขนาดซื้อให้เหรอฮะกูเห็นไปบิ๊กซีกางเกงนี่หลวมแล้วหลวมอีกฮะก็นี่ไงพฤติกรรมมึงบอกว่าไงมึงดูแลลูกลูกนี่ผอมก็ลองพ่อแม่นี่แดกดีๆลูกไม่ได้แดกลูกแดกแต่ลมนะลิงลมลูกมึงอะแดกแต่ลมแดกแต่ไอติมนั่นเหรอมีประโยชน์อีโง่อีสะเงอะอีปึกนะอีลูกแม่ไม่รักนะอีปากหมานะมึงเหรอคนดีถ้าคนดีคนคนไม่ด่าทั่วโลกเลยอีควายไปก่อนนะจ๊ะอืมของมันขึ้นเดี๋ยวมาใหม่จ้ะ